titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ จากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของลำนำกระดูกหยก ในการเผชิญหน้าระหว่างเซียวจ้านและเหรินหมิน พวกเขาไม่จำเป็นต้องมีการจูบกัน ในระหว่างการถ่ายทำผู้กำกับได้สั่งให้เหรินหมินเข้าใกล้เซียวจ้านอย่างช้าๆ และเพื่อเข้าใกล้เซียวจ้านเพียงแค่สบตาเท่านั้น แต่เหรินหมินเดินไปในที่เกิดเหตุ โดยหลับตา และเธอก็ควบคุมระยะห่างได้ไม่ดีนัก ในตอนที่เธอยืนด้วยการเขย่งเท้า เธอเผลอไปแตะริมฝีปากของเซียวจ้านเล็กน้อย ในนาทีนั้นและ3วินาทีนี้ที่ระยะห่างของเหรินหมิน เธอได้สัมผัสถึงลมหายใจของเซียวจ้าน หลังจากที่เธอจูบเซียวจ้านโดยไม่ได้ตั้งใจ เหรินหมินก็ปิดริมฝีปากของเธอแน่น ปิดแก้มที่แดงระเรื่อของเธออย่างเขินอาย และมองไปที่ผู้กำกับด้วยความงุนงง และปฏิกิริยาของเซียวจ้านของเราจะเป็นอย่างไรนั้น หลายคนคงได้เห็นแล้วว่า เขายิ้มอย่างมีเลสไนมองน้องสาวขี้อายของเขาอย่างเอ็นดู แววตาและกิริยาท่าทางของเขานั้นน่ารักมาก เขาสื่อถึงความรักและเอ็นดูน้องอย่างบริสุทธิ์ใจ ในฐานะพี่ชายที่แสนดี ซึ่งเราไม่คาดคิดเกี่ยวกับจิตวิญญาณที่เขาส่งผ่านเหรินหมินมาถึงขนาดนี้มาก่อน เหรินหมินยังได้ขอความช่วยเหลือจากผู้กำกับอย่างใจจดใจจ่อ โดยบอกว่าจะทำอย่างไรดี และเซียวจ้านก็มีท่าทีที่สุภาพมาก ท่าทีของเขาแสดงออกด้วยรอยยิ้มที่ดูเคอะเขิน แต่สุภาพมาก เหรินหมินได้เผลอจูบเขาอย่างรวดเร็วที่สุด แต่เซียวจ้านก็ไม่ได้โกรธ เขาแค่ทำตัวเหมือนพี่ใหญ่ที่ใจดีและอ่อนโยน ซึ่งอบอุ่นหัวใจมากจริงๆค่ะ เพื่อไม่ให้เหรินหมินรู้สึกอาย เมื่อเธอทำผิดพลาด เหรินหมินก็เอามือพัดไปมา และเซียวจ้านก็รู้สึกได้ว่าเธอกำลังอาย ในความเป็นจริง ในละครเรื่องนี้ โดยไม่คำนึงถึงตัวนักแสดงเอง เพียงแค่ดูพล็อตเรื่องในละคร เซียวจ้านและเหรินหมินยังสามารถเป็น CP ได้ แต่จากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย นอกบทละคร สามารถแสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านดูแลเหรินหมินเหมือนพี่ชายของเธอ ตอนที่ถ่ายทำใต้น้ำเซียวจ้านเองก็สำลัก เขาจึงเป็นห่วงน้องทันที เขากลัวว่าเธอจะสำลักน้ำด้วย และยังช่วยจัดผมให้เธออีกด้วย ผู้กำกับขอให้ทั้งสองคนดูแลกันและกัน ใต้น้ำเซียวจ้านจึงจับมือเหรินหมินแน่น ก่อนจะลงไปในน้ำ และเขากำชับซ้ำๆว่า อย่ากังวล ทำตัวให้รู้สึกสบายๆ เมื่อเขาพบว่าเหรินหมินอยู่ลึกเกินไปในฉาก และเธอไม่สามารถออกมาได้ ตอนที่เดินรายการ เขากังวลว่าหัวของเหรินหมินจะกระทบกับหินที่อยู่ด้านหลัง ดังนั้นเขาจึงปกป้องเหรินหมินด้วยการเอามือวางไว้ด้านหลังศีรษะของเธอ และเขายังขอให้เหรินหมินวางศีรษะของเธอบนฝ่ามือของเขาอีกด้วย รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าเซียวจ้านเป็นเด็กที่มีจิตใจอบอุ่น ระมัดระวังมาก เมื่อเขาและเหรินหมินร้องไห้ในฉาก และหลังฉาก เซียวจ้านจะปลอบเหรินหมินที่ร้องไห้ทั้งน้ำตา และการเช็ดน้ำตาให้เหรินหมินของเขานั้น อ่อนโยนมาก ราวกับว่าเขากำลังปฏิบัติต่อวัตถุล้ำค่า ใครจะต้านทานความอ่อนโยนของพี่ชายที่แสนดีคนนี้ได้ เมื่อเซียวจ้านเอนศีรษะลงบนไหล่ของเหรินหมิน ซึ่งแต่เดิมเป็นภาพที่กลมกลืนกันและสวยงามมาก ในตอนท้ายของฉาก เซียวจ้านถึงกับอึ้ง เขาพบว่าผมของเขาถูกตุ้มหูของเหรินหมินเกี่ยวไว้ เซียวจ้านขอความช่วยเหลือจากผู้กำกับ และเอนศีรษะบนไหล่ของเหรินหมินอย่างเชื่อฟัง เพื่อปลดผมของเขาออก เซียวจ้านถึงกับบ่นกับตัวเองว่า อะไรกันนี่ นี่เหรอฉากแปลกๆ ซึ่งถูกกล้องบันทึกไว้ทั้งหมด สิ่งที่ตลกยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาบอกว่าผมคนเรานี้ไม่ซื่อสัตย์และมันก็ค้างอยู่ที่เหรินหมินหลายครั้ง ซึ่งตลกมาก ระหว่างช่วงพัก เซียวจ้านยังริเริ่มที่จะสอนเหรินหมินให้เล่น balance car นี่เป็นครั้งแรกที่เหรินหมินเล่น แต่เธอก็เริ่มต้นได้เร็วมาก เซียวจ้านอดไม่ได้ที่จะชมเธอ ที่สามารถเรียนรู้ได้เร็วมาก และเหรินหมินได้ตอบกลับมาอย่างรวดเร็วว่า นี่เป็นเพราะคนฉลาดที่สอนฉัน และคนฉลาดคนนั้นก็คือเซียวจ้าน พี่ชายที่แสนดี เมื่อเขาอุ้มเหรินหมินขึ้น เขาก็พูดว่า เบาจัง จากนั้นเขาก็ยกขึ้นสองครั้ง ทั้งสองคนมองหน้ากัน แล้วก็หัวเราะ เซียวจ้านก็หัวเราะเช่นเดียวกัน และก็บอกว่าเหรินหมินนั้นเหมือนตุ๊กตา เซียวจ้านเป็นเพื่อนร่วมงานที่พูดจาไพเราะ และมีเหตุผลมาก เขาปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานด้วยความจริงใจเสมอ คนอื่นบ่นว่าเหรินหมินเหมือนหมู แม้แต่ในวันแรกที่ละครออกอากาศ เหรินหมินเหมือนหมูขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง แต่มีเพียงเซียวจ้านเท่านั้น ที่บอกว่าเหรินหมินเหมือนตุ๊กตา เขาทำให้เหรินหมินอดไม่ได้ที่อยากจะร้องไห้ ด้วยความซาบซึ้งใจ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ